โอ้ อยากนอนนะเนาะบัด สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ไปสำรวจบักหิวก่อน ยังไม่ได้หวีหัวเด้อ ยังไม่ได้หวีหัวนะจ๊ะ หัวกระเซอะกระเซอะ อันนี้ห้องชุด ไปตื่นนะมันก็จะสอบเด้อ อ๋อ บ่คือ เบิ่งมาเด้อคือกัน หน้าดำคำเขียด ขอบตา ขอบตาแลปื้อๆ ก็มายังเพราะว่า ส่งของให้ลูกค้าวันนี้ แอดมินยังไม่มา คนไปของไม่มา เป็นจั่งใดล่ะหิว นี่เขาล่ามไว้จั่งซี้มั้ยเจ้า ด้วยเหตุผลว่า เมื่อคืน บักหิว ขอสิอธิบายฟังเด้อ เป็นหยังก็ต้องล่ามบักหิว บักสมคิด บักสมคิดหรือคุณสมคิด หมานี่ น้องหมานี่ มันสิอยู่ประจำอยู่หน้าบ้าน นะคะ หาที่นั่งก่อน ยังไม่แปรงแฟ้ว ยังไม่ได้อาบน้ำนะ บักสม มึงมาหอ สวัสดีจ้า สมคิด บ้านหลังนี้จะมีหมา อาณาจักร Nokki Ffinland จะมีสมคิด แล้วก็ อีหลมนะ มีสมคิด สวัสดีค่ะ หมาสิมีนะ ฮองเต้ สมคิด เอาเล็บขึ้นแหล่น่ะ ออกหูแล้ว เฮาย้อมผมแล้วเฮาเกาหัวน่ะ มันกินอยู่หัว มีสมคิด โอ้ย สิแหล่น่ะ แม่นจ้ะ สีผม โอ้ สีผมสิบ่ได้ย้อมอีกแล้วบ่ คือ อันนี้เนี่ย สมคิด มันอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าบักหิวบักหิวฮ่องเต้บักหิวฮ่องเต้มันถือกันดี บักหิวน่ะเอ้ยบักสมคิดนี่ คือปกติน่ะถ้ามันบ่แม่นเทื่อเดียว แต่เมื่อคืนนี่นั่งคุยกันกับ Meh Toy อยู่เฮาจะจังไดกับอันบักสมคิด บักสมคิดมันจะขาดตลอด เป็นหยังคือต้องมัดบักสมคิดไว้ เชือกล่ามไว้ ให้มันเป่าหน้าบ้านมันคนไปไทมาเฮา มัน มากัดหมาตัวอื่น คือ แต่อยู่เขตของไปมันแต่ว่าคำตอนนี้บักสมคิดปล่อยถึงมัดได้เมื่อคืน สมคิดไม่ได้โดนมัด บักหิวโดนมัดเป็นหยังมันคือบ่แลนมากัดกัน ถ้ามันอยู่เนี่ยบักสมคิดคล้ายๆมันรู้จักอาณาจักรของกันนี่สินะ บักสมคิดนี่มันสิบ่มากัดบักหิว อยู่คนละเขตนะคนละเขตหมายความมันแบ่งเขตของมันเองบ่ได้บุหมาก็ได้ ก็เลยบอกกันกับ Meh Toy ว่าเฮาเสียจังไดอั่น แม่นกมันนั่นสงสารเราสงสารบักอีตูนนะอีตูนบักหิวนะ น้องฮ่องเต้เอาตัวรอดได้ฮ่องเต้สามารถ ไปไกลกว่านี้ได้บักหิวนี่คืออย่างมากอะ ออกจากปากซอยนิดนึงก็แล่นไปทุ่งนาตรงข้ามเนาะออกจากปากบ้านหลังจากนั้นนางไม่สามารถออกไปไกล คือบ่สามารถออกไปต่อสู่โลกภายนอกได้ถ้าเป็นเด็กก็เป็นลูกก็เป็นลูกขี้แงสินะ หากินบ่เป็นนู่นนี่นั่นไม่แบบว่าไม่คือเป็นหมาพันธุ์นี่แบบว่า นั่งลูกแงสินะ อันนี้เขาเปรียบเทียบได้ที่เคยเห็นเนี่ยมันบ่เคยไปไกลหลายกว่านี้ไปไกลมากก็ โอ๊ย ตรงข้ามบ้านนี่เป็นตรงหน้าแค่นั้นจริงๆบ่ไกลกว่านี้จ้ะ แล้ว สมคิดเอาตัวรอดได้สมคิดเป็นหมานักเลง หมามึน ส่วนฮ่องเต้หมาใจดีหมาใจดีเพราะหยัง นั่งสิเล่นน้ำบักหิวตลอดเด้แต่กะ เอาตัวรอดในการหมาตัวอื่นจะมากัดเจ้าของหรือนางสิไปในหมู่บ้านได้นั่งแบบ นางเก่งแล้ว ฮ่องเต้คือเก่งแล้วเก่งแบบว่าเป็นหมาที่แบบ ใจดีวันนี้พูดเรื่องน้องหมานะคะ ฮ่องเต้หิว แล้วก็ สมคิดเป็นหมาที่ไผบ่อยากหมาตัวใดก็บ่อยากใกล้ บักหิวเป็นลูกรักของพยาบาล เป็นหมาขี้อ้อนนะสินะนางยังไม่สู้แบบบ่สามารถให้เป็นลูกคนลูกมนุษย์หรือเป็นมนุษย์นี่ คือ นางไม่สามารถไปอยู่ใช้ชีวิตข้างนอกได้ฉันอยู่แต่กับพ่อกับแม่นะจะไปไหนพ่อแม่ฉันต้องพาไปนะขี้แบบ งอแงน่ะ พ่อก็เลยฮักแม่ก็เลยฮักจังซี่นะถ้าเป็นละครเนาะถ้าเป็นละครข่อยเว้าเปรียบเทียบเพราะข่อยเห็นแล้วแต่นางขี้อ้อนแต่นางไม่สามารถไปมากไปไกลมากกว่านี้ได้ไปได้แค่ตรงข้ามบ้านนี่เป็นทุ่งนา ยังพอดีผมจะสวัสดีทุกท่านนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้ว บักหิวนี่เน้นมามัดไว้ถ้ามัดไว้ยุ่งสิ มัดไว้อยู่หน้าออฟฟิศ บักสมคิดบ่ได้มัดเมื่อคืน มันก็บ่แลนไม่เข็ดนี่เด้แต่บักอันนี้นี่ แล่นไปหาเขาอย่าเขากัดเขากัดล่ะเขาคล้ายๆว่าอัน ย่อมให้เขากัดแหม ข่อยคันเขียนมึงแล่นไปย่างเมื่อคืนข่อยแล่นกันกับ Méต้อย ข่อย Méต้อยแล้วก็อันหลายคนอยู่ แล่นคุบกันในเอ็ม แล่นเพื่อที่สิไปเอาบักหิวมาไว้มาหน้านั่นหน้าออฟฟิศถ้าบ่เอามาบักสมคิดหยุมคอเพราะว่าบักสมคิดเห็นปุ๊บบักสมคิดครับอันนี้ก็ แล่นไปบ่เป็นหมาที่อ่อนแกยังแบบว่ายังบ่เก่งกล้าต่อโลกภายนอกสิเป็นลูกคุณหนูสินะ มึงนี่ไปไสบ่ได้ยกเว้นหน้าทุ่งนานี่แต่ไปเห็นหมาอื่นแล่นใส่เขาเด้ อันไปลอกเขาให้เขากัดแหม อีหลีข่อยสังเกตปานนั้นล่ะ มันมักตัว มันมักให้เขาอันตีอันคะแมนบ้านเฮาก็ตีเนาะเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าอยากไปหาเพื่อนอยากไปเล่นกับเพื่อนแล้วหมาบ้านแถวนี้หมาดำหลายๆตัวเมื่อคืนนี่กัดมัน จะบอกพยาบาลเฮ็ดหัวมันหมาผู้ใดบุสามตัวมากัดบักหิวแหม มันก็แล่นคุบก่อนนี่มันสิแล่นไปหาบักสมคิดอีกเด้ ผู้ใหญ่บ้านต้องเฮ็ดบ้านแบบบ้านมันมีแต่มันบ่อยู่เข้าใจบ่บ้านราคาตั้งหลายหมื่นน่ะทั้งแอร์ทั้งพัดลมในหั่น แล้วสิเว้ากับบิ๊กอยู่ตูนมันบิ๊กมันมาเลี้ยงบิ๊กก็มักเด้ เพราะลำตาสิไหล เอ้า <laughs> สิไปให้น้ำหมาซั่น หิวหิว หิวเอ้ยมันทำสิมาป่ะ มันสิเมื่อมันเฮาเมื่อไหนโผล่หน้าไหมท่านผู้ชมดูหน่อยมาต้องเสนอหน้าแลนแบบว่ามันก็พยายามอย่าให้เสื้อขาด เพื่อที่จะขึ้นไปหา หมาตัวอื่นหมาบ้านตัวอื่นน้ำปะน้ำอันน้ำถนนน่ะนะ ไปเห็นมา มันหลีเพราะว่านั่นเปิดกล้องไป มันเป็นหลีนั่นเอง สิไปเบิ่งนะแบบ โอ้คือหนาวเนี่ย โอ้ย ในออฟฟิศแล้วขอโทษด้วยพูดเสียงดังไปไหม เพราะในออฟฟิศก็มีคนนอนอยู่ ในออฟฟิศในที่ตึกนี่ นางสิแบบเป็นหมาที่อ่อนแอแต่เป็นหมาที่แบบว่า มันเก่งเก่งแบบว่า มันรู้ว่ามันคล้ายๆมันอยากมีหมู่เล่นแหละ เขาอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมากล้ากัดนางนะ แต่ถ้า หมาตัวอื่นก็บ่อยากทั้งที่มันลามอยู่มันอยู่เขตของมันแต่เมื่อไหร่เชือกขาด นางสิแล่นไปหาผู้นั้นผู้นี้ไปเอิ้นเขามาตีมากัดเจ้าของไปเลียไปว่าไปให้เสียงว่ากูว่างแล้วนะมาเลยอย่างสินะมากัดกับกูเลยอย่างสินะอีหลี มันก็เลยกลายเป็นว่า โดนเขากัด ข่อยก็จักสิเฮ็ดจังไดเว้ากันกับเม่ต้อยเม่ต้อยเฮาสิแก้ไขจังได ให้บักหิวหนีว่าซั่นโอ้ยให้บักสมคิดหนีว่าซั่นเพิ่นว่าจักสิจังไดเนาะ ให้บักสมคิดไปอยู่บ้านแม่ บ้านนั้น บ้านแม่ป้าเอิ้นบ้านป้าแจ๋วซะ แล้วเขาหายไปไหนหมด ไม่มีคนเลยเหรอ อ้าว มาแล้วเหรอคะ อันนี้อีหยังนี่ มันคืออีหยัง การแสดงบ่ เครื่องแสดง ก็แสดงบนเวทีนะ คือบ่ละข่อย <laughs> มื้อนี้สิไปหาสีทาเล็บ มาทำเล็บ พุ่นน่ะคือสิคักแท้ มีรถเข้ามา รถพ่อทิศขี่สำรวจงาน เอาบักสมคิดอันนี้บ่ บักสมคิดได้มัดมันไว้บ่ มัดมันไว้แล้วบ่ บักสมคิด สมหมาแม่หมานั่น ปล่อยบ่ เอามาขึ้นผู้ใดคือกล้าจับ พ่อบ่จับ
จับไปคืนนี่แล้ว บ่ทันได้ปล่อยเลย มันก็ปล่อยหรอบ่
โอ้ยบักสมคิดแหม บ่บักสมคิดเด้นี่บักสมคิด
สมคิด โอ้ยมันอยู่นี่บ่
บ่ได้มัดแม่นบ่
มัดไว้อยู่ บ่มัดมันกัดกัน
โอ้ยแบบ บ่แม่นแต่จะบักหิวเด้ มาเห็นมามื้อวานบ่แม่นบักหิวหมักอื่นมา คล้ายๆมันเป็นรอยเขากัดเจ้าของน่ะ
มันก็แนวนี้ล่ะ
เออ จังได๋แล่นไปเห็นหมาบ่ข่อยน่ะแล่นตอนเหมือนกันเนาะคือพยายามสิจำได้ หมาบ้านมาอันมามันอันเทื่อที่เนื้อพื้นที่ของเรื่องพูดเรื่องหมาจ้ะ ข่อยเห็นแล้วข่อยสูนข่อยอยากเตะมันบักกะหิวบ่ได้เมื่อคืนนี่มึงคือปึกแท้มึงไปให้เขาฆ่าเจ้าของข้างในบักห่ามึง ตั้งหลายคนแลนหลายแลนไหลแหมเหมือนไหมข่อยบ่ให้สู้ด้วยว่ามึงสิมาขาดหยังตอนนี้เรื่องของเรื่องพยาบาลน่ะโทรลงไป แม่ไปบอก Meh Toy แน่ว่าอันจับบักหิวไว้แน่อันมันสิถือเขากัดอีกเด้อสั่นนางก็เลี้ยงมานะนางก็ฮักแหละฮักว่าฮักเนาะซื้อห้องอันแอร์ให้นอนเนาะ ฮักบ่ฮักเนาะแต่ก่อนนางลูกค่อยเป็นคนรังเกียจหมานะคือบอกเรื่องจริงรังเกียจแม้กระทั่งขนหมากินข้าวนี่ ทำไมต้องเลี้ยงหมาบนน่ะนะ บนให้ฝรั่งนะฝรั่งบ่ได้ยินดอก เหม็นมากสินะเพราะฝรั่งเขาก็จะมักเลี้ยงหมาเนาะผัวข่อย แล้วว่าอันจะซ้ำมันเดี๋ยวลูก ก็ชอบอยู่แต่นะไม่ชอบขนมันประสัน อีหยังคือสิมาลองตองแนงแต่เช้าแท้ โอ้จาน คือสิเอาแต่เช้าแท้มาลองตองแนงนี่ ไปใส่ โอ้รถลงแตกนะข่อยสิหัวเราะค่ะผู้ใดนั่งข้างหลังขอโทษด้วยหลายเด้อไปตั้งกล้องผิดหม่อง ประทานโทษหลายๆฮะเราไปแล้วเพราะว่าเพื่อนเขาเริ่มตื่นกันแล้วค่อยมาตั้งกล้องไม่ได้ ก็ไม่เห็นกาแฟเหมือนว่ามีกาแฟพออยู่นี่
มันกล้าอยู่ถุง
จะไปกินกาแฟกัน มัน อาจารย์นักดนตรีอยู่แถวนี้นะอาจจะไม่เหมาะสมแต่เป็นเรื่องปกติคนที่นี่เขาก็ยังสี่ละตื่นเช้ามาก็ลูกอาบน้ำก็ อันนี้มองพักเนาะมองพักมี ตรงนี้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้องเนาะมองพักเนาะโซนนี่ ข้างบนหลายหม่องโอ้ยจานขาว เจ้าคือสิแก่ตาเศร้าแท้ โอ้นี่เดบางนึงเก็บให้แน่มันความบ่ โอ้เจ้าได้บุญหลายๆเด้อ
อ้าวที่เฮียมาที่
เจ้าเคยซื้อลอตเตอรี่เบิ่งจักเที่ยบ่ หาซื้อลอตเตอรี่ในเด้อบ่เทื่อเพิ่นให้ถือแม่เทพเพิ่นให้ถือโชคถือลาภ กินกาแฟปกติกินกาแฟไม่ได้ดื่มนะกาแฟลิตาจ้า เพราะรับประทานยาคุณหมออยู่ มันจะถ่ายพวกเปียกพวกเปียกเอามาอ่างแล้ว รูปสุดล้างให้ เมื่อวานนี่แหละก็อ่าง ถ้าสร้างบ่ล่ะ อีหมา ปุสุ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  ปุสุปุสุปุสุหมา อีหมาหน่อย เมื่อคืนเนี่ยไม่ค่อยไปหา บิ๊กมาส่งข่อยเนาะ เพิ่นนั่น เล่นกับป้าแจวอยู่เพราะว่าเป็นทางผ่านนะบ้านป้าแจวก่อนสิมาฮอดเรือน จั่งใดอั่นเห็นพ่อแหม พอเขาขึ้นหอนแห้ง มันกลายไปดิอ้าวจอดลงมาหาทางลิตาเนี่ยแม่ไปหอมแก้มลูกในจักหน่อยสั่น ลูกนะ วันนี้มีคนซักผ้าแต่เช้าเลยเหรอ ไปดูก่อนนะ อ้าวเหรอ คุณพลาดแล้วคุณใส่เสื้อขนใส่ด้วยกันผ้าตัวอื่นก็เป็นขนด้วยพลาดแล้วจ้ะใครซักผ้าเนี่ย เสียใจด้วยนะจ๊ะพลาดแล้วจ้ะซักผิดสูตรแล้วจ้ะ คอยมา กระจกนี่เราจะบอกให้นะ กระจกนี่ผู้ใดมาส่องกระจอยคนอ้วนๆคนจอยอยู่แล้วก็สิจอย กระจกนี่ อีหลีมันเฮ็ดให้แบบว่า กระจกนี่ตอแหล เพราะหยังกระจก บอกข้าสิ ในปัตตภีใครผอมที่สุด ในปัตตภีใครผอมที่สุด
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมดูด้วยจ้า Mmetonoi Sengthong Finland นะคะแม่ครัวหรือช่อง YouTube Mmetonoi Sengthong Finland ฝากกดติดตามแล้วแน่ อันเงินเดือนแล้วก็ได้ใส่ได้สอยน้ำหัวหน้าแต่ว่า อัน
ใช่เหรอ
แล้วก็ เนาะว่ากันแล้วก็เฮ็ด YouTube นำก็ ซอยกดติดตามแล้วแน่นึงบ่แม่นว่าคุณมีคนเบิ่งเด้ มีแต่เราหนึ่ง
ค่ะ
เราฟ้าว สอง เราก็บ่แม่นวัยรุ่นแล้วเราจับยันน้ำนี่เราก็ต้องคิดแน่การใช้โทรศัพท์แต่ข่อยนี่ซ้ำนี่ข่อยยังว่ายากอยู่เด้
แม่นค่ะ
แม่ต้อยมีความพยายามนะการตัดต่อนู่นนี่นั่น Mmetonoi นี่ก็คือเราก็พยายามเฮ็ดขนาดจำขนาดก็ถามว่า Facebook จำรหัสบ่ยังจำบ่ได้เอาเจ้าเฮ็ดจังได๋บัดนี้
คันแม่นอุ้ยมื้อคืน คันแม่นมันเสียก็คือเสียไปเลยเด้ค่ะแม่น
บ่แม่น Mmetonoi ต้องเขียนใส่สมุดเป็นเล่มไว้ก็ได้หรือบันทึกใส่โทรศัพท์ลูก
ค่าตาอันนั้นอันนี้หลายบ่
YouTube จำได้ยังมา
ได้อยู่ค่ะ
Facebook จำได้บ่ ไม่ได้
เฟ ซบ่ได้ค่ะ
ต้องจำได้เพราะว่า Mmetonoi ต้องเปิดเพจจ้ะเพราะ Mmetonoi เราดูแล
เมื่อคืน
อย่างในบ้านอยากกับบอกนะ Mmetonoi วิดีโอเราต้องทำเองนะ
นี่เขียนมาแล้ว
ไม่มีใครทำให้เรานะ
ก็บ่ได้ไปอีกอยู่นี่
ข่อยก็ได้บ่หลายแต่ก็บ่ถามว่าหลายบ่หลายกว่าหลายสำหรับใครบางคนแต่มันก็ไม่ได้พอใช้จ้ะ มื้อคืนนี่ลูกเอาเงิน YouTube มาให้ ข่อยก็โอนออกมื้อนี้ข่อยก็เคลียร์เจ้าของกันมีค่าใช้จ่าย ข่อยเด้นี่
คือกันนะแม่นก
ก็ได้ลูกก็ลูกเอาเงิน YouTube มาให้แล้วก็ลูกก็ให้ใช้แน่ลูกหยิบยื่นให้แน่ข่อยมีรายได้จากไสจะขายกาแฟด้วยใครสนใจกาแฟทักมานะคะ โอเคได้จ้ะฝากช่อง Meh Toy Sengthong Finland ด้วยจ้ะ เราหยอดเราบ่หลายจนเราบ่กดออกเลยเพราะมันหน่อย มันกดออกไม่ได้
แต่อันลังเดือนก็บ่ถึง100เหรียญค่ะ
เดือนนี้ก็บ่ฮอดแม่นบ่
บ่ค่ะบ่ฮอดเลย ก็
นั่นแหละ เดือนนี้เราก็บ่ได้เพราะถ้าถึงไม่ถึง100 ดอลลาร์เขาไม่สามารถเงินมันสิเอาออกมาบ่ได้มันจะไม่เข้าบัญชีให้
บ่แม่นว่าบ่มีความพยายามเด้อค่ะนั่น
แล้วเฒ่าแบบว่า เกรงใจเฮ็ดงานแล้วก็เกรงใจ
ค่ะ ก็พยายามเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปนำบ้าน
ก็ค้ำไปซื่อๆแล้วบัดนี้เมื่อย
ค่ะสมมุติว่าอยากถ่ายอีหลีก็ถ่ายจักสิถ่ายไปไสก็ถ่ายไปแต่กับข้าวแหน่ก็น้องหิวน้องเต้แหน่ไปจั่งซี้บัดยอดวิวของเราก็ได้ส่ำใดเราก็เอา
อืม อืม อืมแต่เอาออกมาไม่ได้เพราะไม่ถึง100
แล้วแต่ FC
ดอลลาร์
ค่ะแล้วแต่ FC สิเมตตาสงสารแชร์ให้ค่ะ <laughs> เพราะว่า ก็ Meh Toy ก็หาเงินส่วนหนึ่งเข้าครอบครัวคือกันเพราะว่า Meh Toy ก็บ่มีผู้ใดเนาะ
อืม
เรือนก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วยังสินี่ล่ะเก็บเงินออมเฮ็ดเรือนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
มื้อนี้เจ้า พ่อสิว่างบ่ไปถ่ายเรือนให้เบิ่ง
ค่ะ
บ้าน Meh Toy เปิดช่องก็ช่องเจ้านี่แหละ
ค่ะ
เจ้าสิไปตลาดไปอีกบ่มื้อนี้
ไปอยู่ค่ะ
ขอไปนำเด้อ
จ้ะ
นั่นแหละเพราะว่าแม่นเขาสิไปหาซื้ออันนี้แหมซื้อนี่มาเฮ็ดเล็บแหม ไม่มีที่ตัดเล็บนะ
ไปอยู่
โอเคได้จะฝากมื้อนี้ Meh Toy สิพาไปเบิ่งบ้านเล่าได้สิพาไปเบิ่งบ้านช่อง Meh Toy Sengthong Finland อันเฮือนเล่ากัน ก็คือทั่วไปแหละแต่ว่าข้อยก็เห็นว่า โอ้เฮือนใน YouTube ในหลังสำนีก็ใครอยู่เด้ไปดู บ้าน Meh Toy วันนี้นะคะ
บ้านนั้น บ้านกับบ้าน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบนึงฮะ
บ้านกับบ้านตะเก่าตะแก่กับอัน พุ่นล่ะค่ะเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วบัดมันก็ชำรุดทรุดโทรมปลวกกิน
ก็ธรรมดาจ้ะก็ดีแล้วมีบ้านหนูบ่มีบ้านเด้
ปลวกกินแล้วก็เลยม้างต้องปลวกลง
ข้อยบ่มีบ้านเด้ อืม
ก็เลยพยายามว่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเทิงงานเทิงหยังล่ะเก็บหอมรอมริบไว้เดือนละ4-5,000หรือหยังก็ว่าไป เก็บไว้ซื้อนั่นซื้อนี่เตรียมไว้มันก็สิได้ปลูกเพราะว่าปลวกมันกินก็ได้รื้อถิ้มอีหลีล่ะค่ะ
อืม
บัดถามว่า มีไผหาซอยบ่บ่มีค่ะ
อืม
ลูกก็เป็นครอบเป็นครัวเพิ่นเบิด
ลูกเขาไปหากินไผมัน
แม่นล่ะค่ะเหลือแต่
อืม
Meh Toy ผู้เดียว
Meh Toy ก็ยังมีแฮงเฮ็ดอยู่
ค่ะก็พยายามเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้เพราะว่า
อืม
มื้อใดมื้อหนึ่งหาเฮาแก่ชราภาพมา <laughs> บ่ทันได้ไปอยู่
แม่นไป
บ่ทันเฮาทำงานเท่าใด
มื้อนี้ช่วงที่ว่าไปตลาดเจ้าคอยสิพาเจ้าไปเบิ่งบ้าน บ้านของ Meh Toy เองช่อง Meh Toy Sengthong Finland นะคะ รอติดตามนะคะ โอเคได้จ้ะ รอติดตามวันนี้จะไปดูบ้าน Meh Toy ว่าน่าสงสารขนาดไหน หรือน่าอิจฉาขนาดไหน
อันนี้ Meh Toy ก็อาศัยอยู่บ้านพักค่ะ
จ้ะโอเคได้จ้ะเออ
อาศัยบ้านพัก
บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อเหล้าอยู่นี่เลยตัดปัญหาค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างนำ
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วก็บ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาสินะ
จ้า
ก็สำบัดล่างนั่นแหละ โอเคได้จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปพ้อกันเฮาก็ไปอาบน้ำกัน บ๊ายบาย